เวียร์วิกกี้ต้องหยุดทำสิ่งนี้แล้ว เผยรอลูกแข็งแรงแล้วค่อยกลับไปลุยใหม่ ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขึ้นแทนว่าที่คุณพ่อคุณแม่แล้วสำหรับพระเอกหนุ่มมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาวนอกวงการวิกกี้โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งพากันไปซื้อของเตรียมไว้ให้ลูกที่ใกล้คลอด พากันออกทริปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆท่ามกลางแฟนคลับติดตามจำนวนมาก แต่ล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวประกาศว่าอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับ นี่พักอยู่บ้านได้ไม่กี่วันคิดถึงทริปอีกแล้ว ตอนนี้ก็วนดูวีล็อกตัวเองวนไปก่อน ไว้ลูกแข็งแรงแล้วลุยกันต่อยาวๆโลดท่ามกลางแฟนคลับส่งกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่และฝากความคิดถึงถึงทั้งคู่จำนวนมาก สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ